สวัสดีท่านผู้ชม สูบซ้ายกันแล้วพี่น้องซ้ายหน่อย ดำใช่ปะ
โอ้ยมันนายคนเนี่ยเนาะบอกเสียผ้ามาเปลี่ยน มันเนี่ยไปลงกับ
โอ้หกพี่น้องเลย ต้องได้ลืมมาอีก ปลาคอหลายหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็ยังบ่รู้อยู่เนาะให้มันบอกกัน หลานน้อยมาด้วย เก็บง่ายบ่บ่พี่น้อง เครื่องก็จะเที่ยวติดติดดับดับ สระเป็นไงขนาดแต่มันลึก คุณแม่ก็ตัดพักขึ้นก่อน
ตอนนี้จะแห้งไหมลูก
ดับอีกแล้ว
เนี่ยไปซื้อน้ำมันมาใส่ร่องเบิ่งดูขามันมาถึงปอกมัน
ไม่เชื่อไปดูหนูดิหนูหนูมันสูบหนู
บกบ่หลาย มันมีแต่ตุ่ม
เดี๋ยวหูขึ้นจังหน่อยมีสูบ
หญ้าหลายพี่น้องหญ้า
เวลาเราขยับ
หญ้าโอ้หนา อยู่ในตุ่ม
หลุมล้มก็ด้วยเว้ย
อืมปลาคอนี่อยู่ในหั่นล่ะ คันยาขึ้นได้เบิดก็ได้เบิดเด้ <laughs> บางต่อพี่น้อง
สตาร์ทเห็นไหมนะ
เอ้ย
บ้านเราสตาร์ทเห็นไหมนะบ้าน
ก็ได้
มาอยู่นี่
มันไม่ใช่งูนะปลาไหล อุ้ยจับได้ปูสอง
ปลาไหลใหญ่พี่น้อง ปลาไหลใหญ่
เฮีย
สับจนข้อขาด
มันด้วย
เอาว่านะมาตายแล้ว
เรียบร้อย
อ่ะพอละ
โรงเรียนจีน
เดี๋ยวลงเดินเก็บ
เอ้ยไม่ว่าปากได้อยู่อ่ะ
ดูดบ่ขึ้นพี่น้องขี้ตม
อย่ามือไปแย่มันให้มันอ้าปากมันงวับเลยมึง
เอาก็คู่ลงมาหน่อยที่ไอ้ลำตะเก็ด
ปลาไหลแห่งบ้านอัศจรรย์
โอ้ย เอาคู่ใหม่ไหมเอาคู่ใหม่ไหม
ด้วยก็อยู่ข้างนอก
คู่มหัศจรรย์อยู่นี่แหละ เอา
ไหนปลา
โอ้ย เอาน้ำออกมาให้เนี่ย
ไหนน้ำ
เอาเพราะว่ามึงละน้ำ
น้ำ เอาน้ำ
เอาคู่อันที่ใส่ปลานะ ปลาโลมา
นู่นนู่นนู่นแม่เอาอันนี้ใส่นี่
ปลาโลมาได้ปลา เอ้ยเอาใส่น้ำด้วย
ไม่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 เอามานี่
กูได้ปลากูได้ปลากัดพร้อม
ไม่ใส่
ฮะ
ปลากัด
เดี๋ยวหมาก็หลบดิเฮ้ย
เอ้ยหมาเนี่ย
อืม
หมาต้องฟังข้างนี่
เออ
คอนให้มันเนี่ยว่าเอาเอาคอนให้มันเร็วตีมันเลยน่ะมันมันดีกัน
โอ้ยมันหูปลาไหลที่เดือมม่วงนี่นี่
ไปยังไง
โอ้ลงแรงซะอย่างแรงไปไปถึงหมา
นี่ไง
กูเห็นมึงยกไม้ฟาดหมาเมื่อกี้กูตกใจเลย
แล้วจะเอายังไงไอ้ตัวนี้แหละที่มันยุบยุบอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นี่ไง เดือมม่วงนี่
ไปไหนลุง
วันไหนโอ้ยมันเดือมเดือมนะ
เอามา
ยังเอานี่ก่อนก่อน
เฮ้ยปลา เห็นปลาไหม
เฮ้ยเนี่ย
เห็นปลาตัวนั้นไหมน่ะ
งำเอาไว้ งำมันขึ้นออก
ปลาเป็นจะได้หลายเนี่ย
ปลาวิ่งจุดๆเลยเด็
จักป่าอยู่ไสบุบัด จัก ยังบ่เห็นป่าใหญ่อยู่
ยึดจะป่าหน่อย
จะกินต้มปลาทำไปทำมาตำบักหุ่งเหมือนเดิม
อืมงาปู
ดูเลย
ดูจระเข้ป่ะ
แย่เข้าไปแย่เข้าไปปูมา
อ้าวว่านอนได้แล้วนะ
ไม่
อาบน้ำนอนได้แล้วนะ
ไม่ไม่
ตอนเย็นพ่อแม่ไปเลย
ไป
เอา เอา ลุก
ไปมาลื่นเลย
ดีๆดิ
พ่อจะไปไหน
ไปใหญ่ดิ
อืมอืมอืม
เออใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ปลาไหล ปลาไหลหรืองู
ปลา
ตัวใหญ่ไหม อ่ะอ้อนเห็นหางแล้วส้มๆ ที่หนึ่ง
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ สองโลนี่
นี่ ไม่เลี้ยงต่อเลย
ไม่เลี้ยงต่อนะทำกินเลยนะ ก็เห็นหางอะไรอยู่หน้าหน้าเลย
ไว้เงียบบ้างก็ได้
พ่อปลาจะดูมันกัดไหม
ก็ตากู ต้องได้ด้วยตัวนี้
ลงไป
ใหญ่อีหลี
เพื่อว่าโยนก้อนหินที่ดินลงไป
โหมันเลยข้ามฝั่งเลยไอ้เท่านี้ขยับอยู่นี่ปลายมันอยู่นี่นี่นะ นี่ปลายมันอยู่นี่
ปลาไหลอ่ะ
อืม
อะไร
ไอ้ไอ้ไม้เลื้อยอยู่ในน่องนะ
มันไม่มาปี โอ้ แล้วก็นวดนวด นวดแล้วก็หมุนหมุนให้มันกลมกลม
แต่มึงมีวี่แววที่ดู
นี่นี่ ตัวใหญ่อยู่
เออ
ตัวนึง ใหญ่เลยล่ะ
โคตรใหญ่เลย
ที่ดูสิ
ครับ
โอ้ปลาเลยนะ
เออตัวนี้ตัวน้อยอยู่นี่
มาดู
โอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่
ดาวเลยเว้ย
ชะโด ตัวใหญ่ไหม โอ้ยตัวน้อยกระเด็น
ขวดมันอยู่ในขวดอยู่ในขวดขวดขวดอยู่ในหลัง
นี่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 
น่ะน่ะ
นั่นแหละ
นี่นี่
ในปลาน่ะ
ตัวนี้ยังตัวน้อยอยู่นี่
เอ้ย ตกใจหมดเสียงเลย
อืม
นี่ นี่ว่าทำเป็นก้อนลงกลม พ่อเหมือนดินน้ำมันน้ำตาลสีน้ำตาลนะ
อะไร
เออ
เนี่ยที่ตรงเหมือนดินน้ำมันสีน้ำตาลนะ
ลงว่าละวาด ฮะ ไปลงไปเล่นดู
ว่าเลอะที่ตม
เขาเอาเอา ใส่อันนี้เขาอะไรจะปัก ล็อกเขาไม่เป็นเหล็กอยู่
เล็กดู ป้อนคอหน่อย
นั่นเนี่ยดูเนี่ยดูนี่แหละ
มันเป็นเหล็กดู
เอาเอาใส่หัวแก๊ส
อ่าว่าใส่เองได้อยู่
น่าบาชโดใหญ่สุดยอด
อืม เป็นสายยางบ่มีประโยชน์เลย
เอ้ยลื่น เอ้ย ที่โตมโดนว่ะเอ้ยป้า
เดี๋ยวมันจะขึ้นมันเป็นตมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เอ้ยนี่ไงตัวยังใหญ่เลย
ต้นทาง
เอาวิ่งช้อนเลย
โอ้หวิงกันนักบ่ กูโยกหวิงกูเป็นลม
อ่ะหายไปไหนแล้ว
หายตัว ว่าหายตัว
จมมา
เอ้ยนี่
เห็นไหม
ดิ้นมันดิ้น มันดิ้นมันจะพุ่งออกเลย มีที่มีที่ปิดไหม มีที่ปิดไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ขอพูดทางนี้ไปปิดตัวอันนั้นหน่อยนะ
เอาก็ไอตัวนู้นเทในถังนั้นเลย
ตัวเนี้ย
อืมเอาโอเคในทางนี้ในทางนี้
อะไรไหมเนี่ย
เอาเอาควบเอาควบ
ก็ควบ
อืม
เออถังนี้มันแตก
ตัวใหญ่เลยแหละเมื่อกี้เนี่ย
ตัวอย่างใหญ่เลยเอ้ยเหี้ยเว้ย
เอาเบาเบา
จะท่านบนหันตัวนึงอยู่นี่
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะจะดูเปล่า
บ่ มีไง
เฮ้ย
มีไงสุดอีกตัวเลย
ปลาชะโดเปล่า ปลาชะโดเปล่า
ไม่ใช่
ปลาอะไรคอมันเดิมอ่ะ ปลาคอ ปลาคอเดิม ปลาคอตัวสองตัวแล้วนะ อีกตัวหนึ่งก็เล็กอยู่
อุ้ย
ไอ้มาตัวอะไร ปลาอะไรปลาคอ คอถ้าไม่มีคนจะจับมีคนจับได้ปลาคอเหมือนเดิม ใครจับได้ปลาขอเมื่อกี้
รถ
โอ้โห
เมื่อกี้ตัวเท่าแค่เลยเมื่อกี้ไปทางโน้น
อยู่นี่แล้วไม่ไปใช่
มันก็อยู่ในนี้ใช่ไหม ว่าระวังล้ม
ติดไว้ติดไว้ เอาติดไว้ ได้แล้ว มีคนได้นะ
เร็ว
เดี๋ยวไปเห็น
หาปลาคอบ่เห็นพี่น้อง หมุนดีดี
มีตัวใหญ่ๆเลยปลาขอ นี่
อืม เห็นแล้ว
นี่นี่นี่ออกไปแล้ว
โอ้ย
อืมอืม
ดูไปเขียวเขียว ตัวนี้
นั่นละ
เออ
วันรอบ
ใหญ่สุด
โอ้ ฮัลโหล ปลาชะโด
ใหญ่สุดเลยพี่น้อง
จะดูว่า
นี่นี่นี่แม่อะไรทางนี้ดิ
ปลาขอ ปลาขออย่างใหญ่เลย ตัวโคตรใหญ่เลย
เอา
เอามันเอาไปเชียง
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้
เป็นโลเลยนั่น ตัวเล็กอยู่นั่น ตัวเล็กทำไมพ่อไม่ใช้มือจับ มา
เอามาเทใส่ถังเลย
อืมไปแล้วไปแล้ว
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ในนี้น่าจะมีนะในป่าตรงนี้
สลิด
นี่นี่
ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ
นี่นี่ว่านั่นเอามันนี่นี่
คอยังใหญ่เลยอ่ะ ให้ปลาคอใหญ่
โอ้มอมแท้ละไปรุ่น
ดูมือก็
อ๋อแม่ตีป่ะเนาะ
เนาะว่าแห้งหิวน้ำ นี่นี่ว่าท่านเอามันอยู่นี่ มันคือเกียนเถอะ
นี่ออกมาแล้ว
ตัวยังใหญ่เลย หัวสเวฟ
โอ้ ดินมันเป็นอย่างที่จับยากว่ะ
จับแบบว่า ได้ได้งูนึงหันดึกขึ้นบ้าน
แหใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ไหม อุ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยจ่อ
อุ้ม เอามาไป
กูไป
เข้ารู กลัวกลัว ไปเลยโอ๊ยปลาไหลตัวใหญ่ๆ
อะไร
อะไรหัวขาด
ไอ้ตัวใหญ่ใส่มีดฟันคอขาดครับ
ลบ ทำไมตัว
หมุนเหือบ่ใช่
งามเย่
ต้องเอาน้ำออกอีก
ไม่ตัวนั้น
เดี๋ยวมาสอนน้อง
นี่มาถามกูเถอะเงินเขาจะโอนให้กูอยู่นี่
นี่ คอ คอไอ้ตัวใหญ่
โอ้ปกคอใหญ่ตัวนี้ไหม
ผลสรุปพี่น้อง นั่นปลาน้อยอันนี้ปลาใหญ่
อืม
เรียบร้อยมาท่านเบิดหรอวะ
นี่มันตก
พักยก
เดี๋ยวมึงดู
เต็มไห้
แล้วนี่แหละน้องมาไง
โอ้ยค่ะ อะไรก็แชร์ไปติดตามระเบียนนะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า